ฉันทำสิ่งที่ต้องทำหมดแล้วตอนนี้ เพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างกลายเป็นของฉัน และเพื่อให้แน่ใจว่า ลูกชายคนเดียวของฉัน จะได้มรดกทุกอย่าง
เธอจะได้สิ่งที่ต้องการวันพรุ่งนี้
แน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉันรู้ว่าเรน่าจะต้องไปเอาสมุนไพรแน่ ไม่ว่ายังไงก็ตาม แต่เธอต้องให้คุณช่วย คุณจะต้องแอบตามเธอไป ตามเธอไปเรื่อยๆ และเมื่อเธอหันกลับมามอง เธอก็จะต้องไม่เห็นคุณ อีกอย่าง ฉันคิดว่าคุณควรพาพรหมรากษสไปด้วย ปัญหาทุกอย่างจะได้ถูกแก้ แล้วเมื่อเธอได้เจอสมุนไพรนั้น คุณก็ฆ่าเธอซะ
นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นแน่นอน เรน่าจะต้องตายในวันพรุ่งนี้
ฉันมักจะเฉยชากับริชาร์ดเสมอ เพื่อให้แน่ใจ ว่ายุคจะไม่รู้สึกแย่ และไม่คิดว่าฉันรักริชาร์ดมากกว่าเขา ฉันคิดว่าทุกอย่างมันจะต้องเรียบร้อย แต่มันไม่เป็นแบบนั้น หลังจากลูกชายและลูกสะใภ้ของฉันตาย ก็ไม่มีอะไรถูกต้องเลยฉันมักจะทำเป็นยิ้มแย้ม แต่ฉันก็แบกความเจ็บเอาไว้ มีฉันคนเดียวที่รู้เรื่องนี้ ตอนนี้ชีวิตของริชาร์ดกำลังตกอยู่ในอันตราย เขาสู้เพื่อชีวิตเขา อาชิต ริชาร์ดคือลูกคนเดียวของเธอที่เหลืออยู่ ฉันทน ฉันทนเสียเขาไปไม่ได้ ไม่ได้ แต่วันนี้ ฉันทำให้ชีวิตคนอื่นอยู่ในอันตรายเพื่อที่จะช่วยชีวิตเขา ฉันกลายเป็นคนเห็นแก่ตัว ฉันมันเห็นแก่ตัว
ยายไม่ได้เห็นแก่ตัวเลยนะคะ นั่นอะไรคะ
มันคือความจริงทั้งหมด แต่วันนี้เธอจะไม่ได้เห็นมัน
ยายคิดว่ายายเห็นแก่ตัวเหรอคะ รู้ไหมว่าหนูกับกนกราชว่าไง หนูน่ะเห็นแก่ตัวที่สุดในโลก จะทำยังไงได้ล่ะคะยาย หนูจะพาสมุนไพรมาให้ริชาให้ได้เลย
เธอไม่เห็นแก่ตัวหรอกลูก เธอเป็นคนดี
ได้โปรดอวยพรให้หนูด้วยค่ะยาย หนูต้องการจริงๆค่ะ
เดี๋ยวก่อนจ้ะ นี่คือพรของพระแม่ ยายจะสวดมนต์ให้เธอ ฟังนะ แวะเข้าวัดระหว่างทาง พร้อมกับพรมของพระแม่จะไม่มีใครห้ามเธอได้ ไปได้แล้ว
ริชา ฉันจะเอาสมุนไพรคืนชีพมาให้นาย และจะไม่กลับมาถ้าไม่ได้มัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันรู้ว่าพระแม่อยู่กับฉัน อีกอย่างนะ พอฉันได้สมุนไพรมาแล้ว นายจะต้องตื่นมาคุยกับฉัน ฉันอุตส่าห์เสี่ยงชีวิตเพื่อนนายเลยนะ ฉันเป็นยายขี้ตื่นไงริชา ฉันจะไม่หยุดเด็ดขาด เพราะว่ามันจะต้องสำเร็จให้ได้เลย ฉันไปก่อนนะ แล้วจะรีบกลับมา ขอบใจมาก <laughs> ครั้งนี้นายทำให้ฉันหัวเราะ ฉันไปก่อนแล้วจะรีบกลับมา ขอบใจนะ แกไม่รู้หรอกว่าแกช่วยฉันไว้มากแค่ไหนนะริชาร์ดฉันจะตอบแทนแกได้ยังไงดีนะ แกช่วยฉันไม่ได้ขณะที่แกมีชีวิต แต่ความตายของแกช่วยฉันได้ แกแค่ทนทรมานอีกวันเดียว หลังจากนั้นพวกเราจะไม่ต้องทนทุกข์กันอีกต่อไป ไม่มีอีกแล้ว
รับไปสิ ฉันอดนอนทั้งคืนเพื่อวาดแผนที่ให้กับเธอ เธอจะต้องตรงเข้าไปในป่า และผ่านทางดินโคลนมันจะนำเธอไปถึงภูเขาได้นะ เธอจะพบต้นไทรที่ตายแล้วเธอจะต้องขยับก้อนหินและเธอก็จะเจอสมุนไพรอยู่ใต้นั้นเข้าใจใช่ไหมล่ะฮะ
คุณทำเพื่อฉันมากเหลือเกินค่ะ ขอบคุณมาก
เธอรับพรจากพระแม่แล้วพระแม่จะอยู่กับเธอ
ฉันบอกยุกตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้ว ว่าให้ตรวจดูกระเป๋ากางเกงทุกครั้งเขานี่ลืมประจำเลย รอยลิปสติกนี่ มันหมายความว่า ยุกมีผู้หญิงอื่นเหรอ ยุกไม่กลับบ้านทั้งคืนเมื่อวันก่อน ฉันอุตส่าห์เป็นห่วงเขา กลัวว่าเขาจะถูกพรหมรากษสทำร้าย แต่เขากลับ ฉันพยายามเอาใจเขาอยู่ตลอดเวลา ฉันอดทนต่อความโหดร้ายของเขา และนี่คือสิ่งที่เขาตอบแทนงั้นเหรอ ไม่ ฉันจะต้องรู้ให้ได้ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
อาการของเขากำลังแย่ครับ
พระแม่จงเจริญ
นี่ฟังนะ อย่าให้ผู้หญิงคนนั้นเห็นแก ถ้าเธอเห็นก็เปลี่ยนเส้นทาง แต่อย่าให้เธอคลาดสายตาไปได้ เราต้องได้สมุนไพรคืนชีพไม่ว่ายังไงก็ตาม เพื่อแก
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันจะทำยังไงดี ทำไงดี
เราช่วยเธอไม่ได้ ถ้าเราไปช่วยเธอ เธอก็จะเห็นเรา
เอาพระเจ้า พึ่ง พึ่งทำไงดี พึ่งชอบกุหลาบนี่นะ ลืมไป ริชาร์ดนายช่วยฉัน ถึงแม้จะไม่ได้อยู่กับฉันก็เถอะนะ ทำไมฉันรู้สึกเหมือนพรหมรากษสอยู่ใกล้ๆเลยล่ะ
อบอบผมขอโทษ
อะไร ลูกทำอะไร
เปล่าครับ
ลูกเคยช่วยพ่อทำงานมาก่อนนะแถมเป็นงานผิดกฎหมาย แล้วลูกก็ไม่ได้กลัว ลูกทำให้น้องชายแต่งงานกับเคียร่าก็เพราะว่าเงินลูกไม่ได้กลัวเลย แล้ววันนี้ลูกกลัวเหรอ ลูกกลัวหรือยังไง
เขาไม่ได้เป็นน้องผมนี่
รู้ได้ยังไงกันฮะ เพราะแม่บอกลูกใช่ไหม ลูกกำลังพูดเหลวไหลกับแม่นะ ลูกไม่ได้รู้สึกกลัวเลย หลังจากที่ลูกกับพ่อของลูกทำลายธุรกิจเรา แต่วันนี้ลูกกำลังรู้สึกกลัว หน้าขายหน้าจริง จ้องแบบนั้นหมายความว่าไง ลูกไม่ได้กลัว ตอนที่ลูกเล่นพนัน ลูกไม่ได้กลัวตอนที่เจ้าหนี้จะฆ่าลูก แต่ว่าวันนี้กลับกลัว ลูกกับพ่อของลูก ร่วมกันทำงานผิดมากมาย แล้วลูกก็ไม่ได้กลัวเลย แต่วันนี้ลูกแม่รู้สึกกลัว กลัวมากไหมฮะ ดื่มสิ มันช่วยให้ลูกหายกลัวได้ ดื่มเลย
แม่นี่ไม่ใช่เรื่องเงินนะ เราเกือบตายเพราะว่าพรมรากสดแต่วันนี้แม่กลับควบคุมมันได้น่ะ
แล้วไงล่ะ มันแตกต่างกันตรงไหนอย่างนั้น ยุคทำไมลูกต้องคิดว่า คนอย่างเรา ถึงแตกต่างจากพรหมรากษส อีกอย่างนะ มันไม่มีอะไรต่างกันเลยระหว่างพรหมรากษสกับเรนา แม่สั่งมันมันก็ทำไม่เคยขัดขืน และพอแม่ ขอให้เรน่าทำบางอย่าง เธอก็ทำ ที่จริงก็มีต่างอยู่บ้าง เพราะเรน่าไม่ได้ฆ่าใครจนวันนี้ แต่พรหมรากษสนั้น ฆ่ามาแล้วหลายต่อหลายคน รู้ไหมยุคแม่ยังสงสัยนะ เรน่าจะฆ่าใครไหม ถ้าแม่ขอให้เธอทำ <laughs> น่าสงสัยนะ
แต่แม่ครับแม่วางแผนจะฆ่าเธอไม่ใช่เหรอ
ใช่เพราะแม่ไม่ต้องการเธอแล้วไงล่ะยุค แม่ไม่ต้องการผู้หญิงคนนั้นอีกแล้วถ้าแม่ปล่อยเธอไปแล้วก็ ความพยายามของแม่ก็จะสูญเปล่าเธอจะทำลายทุกอย่างของแม่และแม่ไม่ต้องการเธอละ
แล้วริชาร์ดล่ะ เขาจะรอดไหม
ว้าวลูกแม่ ช่างเป็นห่วงน้องชายลูกจังเลยเนาะ
เขาจะต้องตาย ถ้าเขาฟื้นขึ้นมาเขาจะต้องบอกทุกคนเรื่องนายนาแน่
โมฮินี
ยายแก่นี่ยุ่งกับฉันซะจริงๆเลยเอาไปเร็วเข้าเร็ว ค่ะป้า เออป้าคะฉันมาแล้ว
เธอเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไรแล้วล่ะค่ะ ยุคแม่ไม่เป็นไรแล้วลูกไม่ต้องอยู่ที่นี่หรอกนะกลับไปทำงานเถอะจ้ะ
โมฮินี
ค่ะ
ฉันอยากบอกอะไรเธอหน่อย เธอรักริชาร์บและราคีเหมือนกับแม่แท้ๆ ฉันซาบซึ้งมากและไม่รู้จะขอบใจยังไง ขอบใจจริงๆนะ
ว้าวเฮ้อทั้งสองคน คุยอะไรอยู่เหรอครับ
ป้าทำเหมือนฉันเป็นคนแปลกหน้า เป็นเพราะว่าฉันไม่ใช่แม่แท้ๆของริชาร์ด เธอก็เลยมาขอบคุณฉัน รู้อะไรไหมคะป้าถ้าอาชิสกับสุธายังอยู่ในวันนี้ ฉันจะต้องทะเลาะกับพวกเขาเพื่อริชาร์ด ฉันจะไม่คืนริชาร์ดให้พวกเขา ฉันรู้ว่า ฉันช่วยราคีไม่ได้แต่ว่า ฉันต้องสู้เพื่อริชาร์ดให้จงได้
เยี่ยมไปเลย เจ้าแม่ drama ตอนนี้หยุดเล่นละครได้แล้วนะ และฟังสิ่งที่ผมจะพูดให้ดีๆโทรตามหมอเก่งๆแล้ว ริชาร์ดน่าจะหายดีแต่ถ้าริชาร์ดยังไม่หายดี เราจะเสียเงินทั้งหมด และเราจะไม่ได้เงินเธอสักแดงเดียว
ลูกเราอยู่ในอันตราย คุณยังคิดเรื่องเงินอีกเหรอ
ใช่ ถูกต้อง เขาเป็นลูกเรา ถ้าหากว่าคุณเป็นห่วงเขา ก็ยื้อชีวิตเขาซะจะทำยังไงก็ได้นะ เจ้าแม่ drama จริงๆ